ต่อไปนะครับมาดูโจทย์แบบ 3 วงนะฮะ อันนี้เซต A เซต B เซต C และก็นี่ Universe นะครับ โจทย์เขาบอกว่าจากแผนภาพข้างบนนี้ถ้ากำหนดให้จำนวนสมาชิก Universe เท่ากับ 75 Universe คือ 75 นะครับ NA คือ 37 NB คือ 33 NC คือ 40 NA คือเซตทั้งหมดนี้ NB ทั้งหมดนี้ NC ทั้งหมดนี้ NA sec B 16 NB intersect C 11 NA sec C 12 จงหา A NA sec B sec C นะครับ ทีนี้เราก็มาจากแผนภาพเวนและออยเลอร์เนี่ยนะฮะสามรูปเนี่ยนะฮะตรงกลางเนี่ยก็คือ x นะครับ ก็คือซ้ำกันทั้ง 3 นะครับ ตรงนี้หนูก็จะได้เป็น 16 ลบ x นะครับ 16 ลบ x ก็หมายความว่า 16 ก็คือ A intersect B ก็คือ 16 แล้วก็มาลบกับ x ก็คือ3ที่ 3 ตามทันนะฮะ ทีนี้มาดูต่อ A intersect C A intersect C คือ 11 A intersect C คือหนูตรงนี้หนูก็ได้ A intersect C คือ 12 หนูว่า 12 มาลบ x นะครับ B intersect C คือ 11 11 ก็มาลบ x หนูค่อยไล่ออกมาทีละเปาะนะ จากตรงกลางนะไล่มาเปาะนี้เปาะนี้เปาะนี้นะที่มาดูเปาะเซตของ A บ้าง เซตของ A NA คือ 37 หนูก็ 37 ตั้งนะหนูซูมเข้ามานะ หนูลองตามครูนะ 37 ตั้งลบอะไรลูกลบ 12 ลบ x ลบด้วย 16 ลบ x แล้วลบ x ก็จะเหลือทั้งหมด 9 บวก x นะครับลบ 12 ลบ x คือตัวนี้นะแล้วมาลบกับ 16 ลบ x คือตัวนี้นะครับแล้วลบกับ x คือตัวนี้นะคือต้องลบตัวที่มันซ้ำกันทั้งหมดเลย ทีนี้มาดูเซตของ B บ้าง ตั้งที่ 33 นะครับ ก็ลบด้วย 11 ลบ x ก็คือตัวนี้ ลบด้วย 16 ลบ x คือตัวนี้ แล้วก็ลบตัวที่ x ก็คือตัวนี้ก็จะเหลือ 6 บวก x นะหนูลองบวกลบดูนะ ทีนี้เซตของ C บ้าง 40 โจทย์ให้มาเท่าไหร่ เซตของ NC คือ 40 40 ลบ 12 ลบ x ก็คือตัวนี้นะลบ 11 ลบ x ก็คือตรงนี้ แล้วก็ลบ x ก็เหลือ 17 บวก x นะครับ ทีนี้สูตรของ 3 วงมีว่ายังไงครับ สูตรของ 3 วงมีว่ายังไง NA union B union C เท่ากับ NA บวก NB บวก NC ลบ NA sec B ลบ NA sec C B sec C ลบ NA sec C บวก NA sec B sec C 75 มาได้ไงลูก 75 โจทย์ให้มาคือทั้งหมด แล้วก็มาใส่ตรงนี้ คือ union กันทั้งหมดแล้วได้ 75 NA คือ 37 โจทย์ให้มา แล้วก็ใส่ตามไป NB คือ 33 โจทย์ให้มา ใส่ลงไป NC คือ 40 โจทย์ให้มาใส่ลงไป นะ 16 NA intersect B คือ 16 ใส่ลงมา NA sec C คือ 11 11 โจทย์ใส่มา NA sec C คือ 12 แล้วก็ใส่ลงมา ทีนี้เขาต้องการหา NA sec B sec C คือตัวนี้ครับต้องหาตัวนี้ครับ เราให้เป็น x ครับ เราไม่รู้ให้เป็น x ซะนะครับ หนูก็บวกลบกันให้เรียบร้อย ก็ได้ 71 บวก x ย้ายสมการมา x เท่ากับ 4 เพราะฉะนั้น NA sec C sec B ก็เท่ากับ 4 ตามทันไหมครับ ตามทันไหมครับ เพราะฉะนั้นตอบอะไรครับ ตอบ 4 นะครับ โอเคครับ